เป็นคนทางไหนนี่ไอ้
ผมเป็นคนศรีสะเกษครับผม
โอ้เป็นจังไดเป็นจังได
กับเป็นคนศรีสะเกษ
โอเคขายบ้านอยู่นี่แล้วหรอวะ
ครับผมประมาณสักได้ 3-4 ปีแล้วครับผม
3-4 ปีโอนไปจากหลังไร
ปีที่แล้วก็เพจน้อยๆเนาะ35หลังครับผม
โอ้โหนี่คือมาตรฐานแน่นอนทำไมเชื่อใจได้
สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดี
เจริญศักดิ์ครับผม
ดีครับผมแนะนำตัวเนี่ยไอ้แนะนำตัวเนี่ย
เจริญศักดิ์ครับผมจากบ้านสวยๆ ระยอง-ชลบุรีครับผม
โอ้โหเจ้าเป็นคนทางไหนนี่ไอ้
ผมเป็นคนศรีสะเกษครับผม
โอ้เป็นจังไดเป็นจังได
กับเป็นคนศรีสะเกษ
โอเคขายบ้านอยู่นี่แล้วหรอวะ
ครับผมประมาณสักได้ 3-4 ปีแล้วครับผม
3-4 ปีโอนไปจากหลังไร
ปีที่แล้วก็เพจน้อยๆเนาะ35หลังครับผม
โอ้โหนี่คือมาตรฐานแน่นอนทำไมเชื่อใจได้นะครับมาตรฐานที่นี่นะเอาเป็นจังไดเดี๋ยวผมเหมือนไอ้ผมสิมารีวิวบ้านหลังนี้บ่
ครับผม ครับ ครับผมเป็นบ้านตัวอย่างครับผมบ้านแฝด
อ่ะ บ้านแฝด
เริ่มต้นนะครับผม39 ตารางวา
มันบ้านแฝดจังไดมันเป็นบ้านเดียวตัวนี้
กะฟังก์ชันมันนะ
อ๋อ
บ้านแฝดสไตล์บ้านเดียวเนาะ
เออเป็นบ้านแฝดแต่คือแต่ตัวจริงนี่คือบ้านเดียวเอาว่าไง
ครับผม แม นเพราะว่า
ฮะ
ตัวบ้านบ่ติดกันครับผมบ่ติดกำแพง
เออ
กับประตูกับเป็นประตูเหล็กอย่างดีเนาะบานเลื่อน
ครับผมประตูเหล็กครับผม
นี่เลย อีกอย่าง แข็งแรงครับผม
แข็งแรงมาตรฐานว้า
มาตรฐาน
นี่ครับ
เข้ามาตรงนี้ครับผมก็จะเจอกับโรงจอดรถของเฮานะครับผมกะสิมีให้กว้างๆแบบนี้เลยปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยครับผม
ครับ ครับ
นี่และยังมี นี่ฝ้า ถัดมาตรงนี้นะครับผมเป็นข้างบ้านครับผมนี่อันนี้จะปูยาเทียมให้แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ตกแต่งให้เป็นไอเดียนะครับผม ก็จะมีข้างบ้านให้กว้างๆแบบนี้เลยเรือๆแบบนี้เลย ให้แบบนี้เลยนี่
โอ้โห
อันนี้คือบาทตัวอย่างครับผม
อย่างนี้เขาจัดเต็มให้ตลอดเลย
ครับผม
โอ้ย
เนี่ยเอาต้นไม้มาว่างให้เป็นไอเดียเบิ้งแบบ
ครับ
ให้ดูหรูดูมีสไตล์นะครับผม
เป็นแนวทางอะไรเนาะ
แมนแต่บางเทื่อลูกค้ามันอาจจะตกแต่งงามกว่าเราก็ได้
<laughs> แมนแมน
ถัดมาครับผม
เออ
ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ให้นะครับผมก็จะเจอกับเฉลียงนะครับผมที่จะขึ้นไปในห้องโถงเป็นขั้นบันได2ชั้นนะครับผมอันนี้ก็ว่าง
ครับผม
ไม้ดอกไม้ประดับให้นะครับผม
ครับ
เข้ามาก็จะเจอกับห้องโถงใหญ่ๆครับผมเป็นบ้านแฝดที่ห้องโถงใหญ่ขนาดเด้
ไป เออ ผู้ใหญ่ดีว่ะ
ใหญ่ ระว่างชุดโซฟาโอ้กลับมาจากทำงานมีเมื่อยนะครับผม นั่งเบิงซีรีส์ นั่งเบิงทีวีวันหยุดวันอาทิตย์นะครับผมและมีจุดรับแสงให้2จุดนะครับผม พิเศษตรงนี้ครับผมนี่เลย ไฮไลท์เลยครับผม ฝ้าหลุม
ว่า โอ้โห
ใส่ไฟให้จักสีครับนี่3สี
ว่ามันหลายทีอะไรมันแล้วแต่มันที่เป็น20 30 ทีเลย
นอนนั่นผมบอก
แม่นเดี๋ยวคือเจ้าก็เบิ่งเนี่ยจะนับสีได้บ่นี่
โอ้คืออลังการขนาดเลยเนาะ
<laughs> เห็นแล้วเออ
นี่ อันนี้ก็นำเสนอครับผมบิวครับผม
จะ ครับ
อันนี้บิวกับคนบ้านเจ้าของเฮ็ดเนาะ
เออ
อันนี้คนสีเกตครับผมเฮ็ดอันนี้หัวหน้าแรดหัวหน้าแรดครับผม
เอาแล้วเนี่ย
บ้านเฮาครับสีเกตบ้านเฮาสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมสำหรับบิว พูดถึงว่าห้องนอนนี่นะครับผม
เออ
ก็จักสิเฮ็ดใหญ่ไป มันใหญ่โพดห้องนอน
อืม เอาที่ไหนว่างตัวว่างเตียงได้ปกติห้องทั่วไปเขาว่างมาเลยดิ
แต่ก็ ถือว่าสำหรับคนที่มักห้องนอนใหญ่พื้นที่ใช้สอยเนาะครับผมเตียง6ฟุตว่างและยังมีพื้นที่ใช้สอยยางรอบห้องได้นะครับผม
อืม
มีจุดรับแสงเป็น กระจกหักมุมและก็บานกระทุ้งให้2จุดนะครับผมนี่
ครับผม
เบิ้งไฮไลท์คือเก่า คืออยู่ภูวิลล่าบ่ก็เอิ้นภูวิลล่ามันบ่
เออเวลา
นอนอยู่นี่โอ้ ฝันเลยเนี่ยผมว่าฝันลึกนอนฝันลึก
เรื่องเลยในการเลย
ครับอันนี้กับจุดรับแสงครับผม
เออ เขาดึงขึ้นเขาดึงขึ้นเลยนะ
เป็น
ดึงเอา
หน้าต่างบานกระทุ้งครับผม
เออดึงเอา โอ้ย เออ
นี่ ตอนแรกนึกว่ามีอยู่2จุดแมนครับผม ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆว่างได้สบายๆเลยมัน
อ่ะ ครับ
ยังสิลงโตแต่คันจัดบิวเนาะงามเลย
สวยสวยสวยในเบิร์ทุกอย่าง ดูสิงบ
ความพิเศษกันนี่ครับผม กลับมาจากทำงานมีเมื่อยนะครับผม นี่เลย นำเสนอเลยครับผม อ่างอาบน้ำครับผมกลับมามีเมื่อยเลิกโอ้มานอนแช่น้ำนุ่มเนาะ
โอ้โห
เปิดน้ำเบาๆเสียงสู้สู้สู้มันให้เรามีกำลังใจเฮ็ดโอ้ เลิกงานมา
นอนน้ำอุ่นก็ได้น้ำเย็นก็ได้
แมนอันนี้ก็ แบรนด์ของเราก็เป็นของโมย่านะครับผม โอ้วางอันนี้ต้นไม้จริงหรือต้นไม้ป้อม
พอพอ
ป้อมมันยังดูดีนะครับผม
ตั้งพอกัน นั่นนั่นนั่น
อันนี้เป็นรักเซอร์วิสนะครับผมกันน้ำนะครับผม
ปลั๊กไฟ เปิดไฟไว้สำหรับเป่าผม
แมน สบายๆไปเลยแบบ คืออยู่ในความฝันนะครับผม
อืม
มา ถัดมาปุ๊บโอ้ย เดี๋ยวก่อนเฮาสิรีวิวของครัวเอามารีวิวห้องนอน ห้องนอนห้องที่2ก็ใหญ่เตียง6ฟุตว่างได้สบายๆครับผม
สบายเข้าไป
และมีจุดรับแสง ถึง2จุดเป็นหน้าต่างบานเลื่อนกับบ้านกระทุงให้นะครับผมดาวไร้ให้4ดวงนะครับผม
สบายสบายกระจกเปิดปิดเนี่ย
ฟังก์ชัน อันนี้เสียงขึ้นนิ่ม
มาทานหน่อยมาทานหน่อย
มาตรฐานรื่น
ไอ้ครัวเนี่ย
โอ้โหอันนี้ครัวป่ะนี่
มันครัวไอ้
อันนี้อย่างนี้
ฮุดดูดอากาศ
หูดดูดอากาศ
แม่น
แถมเลยบ่นี่อันนี้แถมมันบ่นี่อันนี้แถมอันนี้ก็แถมมันบ่นี่
แถมให้ครับผม อันนี้ก็แถมครับผม
อันนี้ก็ต้องกัด2หัวหัวเดียวบ่พอ
ครับผมอินฟราเรดตัวหนึ่งเตาแก๊สธรรมดาตัวหนึ่งครับผม
โอ้
ครบ
ชีวิตสิเรียบง่ายสบายเกินไปแล้วได้นี่
ข้างล่างเป็น
จุดเก็บของ
จะโยเอปิดเปิดปิดครับผมได้ครับ
สามารถเก็บของเก็บ ของที่บ่ได้ใส่เก็บไว้ได้นะครับผม
ครับ
ทำให้บ้านดูกว้างขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีแต่งมีช่องจุดรับแสงให้
ครับผม เออ
2จุดนะครับผมบ่ต้องห่วงยามเว้นอยู่กับสว่างครับผมบ่มืดแน่นอน
อันนั้นมูลี่กับแถมเนี่ย
มูลีก็แถมมันบ่
แม่น
มูลีแถมหูด อันนี้ผ้าม่านแถมมันบ่นี่
ประมาณแถมครับ
ผ้าม่านแถมเนาะอันนี้วางเครื่องซักผ้าบ่นี่
แม่นเครื่องซักผ้าก็ได้เขาใส่อันนี้เห็นเนาะ
เฮ็ดพื้นที่แบบ
แม่นครับนี่
คือให้เลยเนาะซื้อเครื่องซักผ้าใหญ่มาวางลงได้เลยครับผมตรงนี้
ครับ ต่อน้ำต่อยังไปแล้วไอ้
เรียบร้อยเนาะปลั๊กไฟอะไรเรียบร้อย
ปลั๊กโคมปลั๊กไฟมีเบิด ครับ
ปึ๊บ โอ้ห้องน้ำแบบประตูบานเลื่อนตัวนี้
แม่นครับบ้านเรือน
คือเก๋แท้ โอ้
นี่เลย
ว้า
ปิดสนิทนะครับมาทาน
เขาทา ตกแต่งกระเบื้องลายหินอ่อน ดีโอ้เขาทา แพงบ่ครับนี่
เดี๋ยวเป็นผู้ขายไหม
บ่ <laughs> มาครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งหลังบ้านครับผม
ครับไป
หลังบ้านก็มีให้กว้างๆแบบนี้เลยครับผมมีซิงค์เคาน์เตอร์ครัวให้ครับผม
เออ ไป
นี่ โว้ หลังบ้านก็มีซิงค์เคาน์เตอร์ครัวให้แถมนี่ให้อีกครับผมนี่ ถังน้ำ
อืม
นะครับผมก็มีพื้นที่ให้เหลือๆแบบนี้เลยครับผมอันนี้แปลงมุมครับผม
อืม
พื้นที่ใหญ่ๆ กว้างๆเหลือๆนะครับผมสามารถตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับได้นะครับผม ท่านใดที่ ทำงานอยู่เหมราชนะครับผมอีเทิร์นซีบอร์ดอมตะซิตี้นะครับผม ก็โอเคนะสำหรับวัยรุ่นเนาะกำลังสร้างโตนะครับผม
ครับ
ที่ว่ารายรับต่อเดือนนะครับผม 18,000 ถึง 20,000นะครับผม
ครับแม่มัน 7-8 พัน
บ่แพงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันดอกเบี้ยมันก็ทุกธนาคารมันก็พอๆกัน
อืม
มันบ่ได้แตกต่างกันแต่ก่อนยังเปรียบเทียบกันได้อยู่ว่ามีถูกมีแพงแต่ตอนนี้คือตามดากกันไปแล้ว
อืม อืม
สามารถเลือกได้เลยว่าสิไปแบ่งใดแบ่งใดนะ
เออเออโอ้
ครับบ้านสวยๆ ระยอง-ชลบุรี 0896051700 เจริญศักดิ์ครับผมฟรีเช็คความสามารถก่อนชมบ้านฟรีครับผม
อืม
ยื่นสินเชื่อทางธนาคารให้ฟรีครับผม ฟรีทุกค่าใช้จ่ายครับผมบ่ต้องเฮ็ดหยังเตรียมเอกสารอย่างเดียวครับผม
อืม โอเคจังไดก็มื้อนี้กันเนาะ
ครับผม
สมควรเก็บเวลาแล้ว
ครับ
ฟังเด้
ฝากไว้น้ำแน่ครับผมท่านใดที่กำลังมองหาหรือแนมหาบ้านแถวแม่น้ำคูนะครับผมผมขอฝากโครงการคุณภาพอีกหนึ่งโครงการนะครับผม Dream House ครับผม แม่น้ำคูซอย2สาย22นะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอ จบไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ